5 สูตร น้ำมะนาวผสม อร่อย ประโยชน์ล้ำเหลือ มีอะไรบ้าง อาจารย์สุชาติจะมาเล่าให้ฟัง ใครอยากลดน้ำหนัก เชิญท่านเอานิ้วแตะบนจอโทรศัพท์นะครับ ที่มีใบหน้าอาจารย์นะครับ จะพาทุกท่านมาที่หน้านี้ครับ พอถึงหน้านี้แล้วนะครับ แถวสุดท้ายนะครับ ยาวๆนะครับ เอานิ้วแตะอีกครั้งหนึ่งนะครับ ข้ามมาเป็นเพื่อนอาจารย์นะครับ อาจารย์จะให้คำปรึกษาท่านได้นะครับ หัวล้านก็ปรึกษาได้นะครับ หรือใครท้องผูกก็ได้เช่นเดียวกันครับ น้ำมะนาวสูตรแรกนะครับคือน้ำมะนาวผสมกับน้ำเปล่าครับ ใช้มะนาว6ลูกกับน้ำเปล่านะครับเป็นน้ำสะอาดนะครับ 250 มิลลิลิตรถึง 300 มิลลิลิตร ช่วยในเรื่องของสายตาครับ และช่วยในระบบย่อยอาหารนะครับทำให้การย่อยอาหารดีเลยนะครับ สูตรที่2นะครับคือใช้น้ำมะนาวผสมกับน้ำผึ้งนะครับ แล้วก็ชงกับน้ำเปล่า ตัวนี้นะครับได้วิตามินซีจากมะนาว และยังได้นะครับสารต้านอนุมูลอิสระนะครับจากน้ำผึ้งนะครับ และช่วยให้การย่อยอาหารของเราดีเช่นเดียวกันนะครับ และน้ำผึ้งยังเป็นนะครับสารที่สามารถแก้การอักเสบนะครับในอวัยวะภายในเราได้ครับ สูตรที่3นะครับ น้ำมะนาว6ลูก ใช้น้ำเปล่า1แก้วประมาณ300มิลลิลิตร ใส่ใบมิ้น2ช้อนโต๊ะ และน้ำผึ้ง1ช้อน สูตรนี้นะครับสามารถทำให้เราสดชื่นนะครับ ได้รับวิตามินซีและช่วยลดน้ำหนักได้ด้วยครับ สูตรที่4นะครับ ใช้มะนาว6ลูก แตงโม 2-3 ถ้วยตวง และใช้ใบมิ้น1กำมือนะครับ ก็นะครับผสมชงรวมกันนะครับ สูตรนี้นะครับจะช่วยให้ดูแลสายตานะครับ และแตงโมนะครับก็เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ และช่วยในการขับถ่าย และช่วยในเรื่องของนะครับ เวลาเราจะลดน้ำหนักนะครับ สามารถลดน้ำหนักได้ด้วยครับ สูตรที่5นะครับ สูตรพิเศษใช้น้ำมะนาวนะครับ2ลูกนะครับ น้ำเปล่านะครับ1ถ้วยนะครับ ประมาณ250 ml ถึง300 ml นะครับ และใช้ใบมิ้นนะครับ สักครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แตงกวา2ลูกนะครับ จากนั้นนะครับก็นำมาปั่นนะครับ รวมกันนะครับ แล้วก็เติมน้ำแข็งลงไปนะครับ แล้วก็ปั่นให้เข้ากัน จะได้เครื่องดื่มที่มีนะครับประโยชน์ต่อร่างกายมากๆเลยนะครับ คือจะลดความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดสมองตีบนะครับ และยังช่วยให้ลำไส้นะครับทำงานอย่างสมดุล นอกจากนี้นะครับยังช่วยลดความดันโลหิตสูงได้นะครับ อันนี้ลองไปทำดูนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็อาจารย์คัดสรรมาให้ทุกท่านนะครับ ชอบใจนะครับก็กดไลค์นะครับ ช่วยกันแชร์นะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ